ที่ 27 มีนา ปลายเดือน จะเข้าเมษา อากาศร้อนทุกวันนี้ ก็เป็นไปตามฤดูกาลนั่นแหละ <coughs> ปีนี้หนาวยืดเยื้อลากมาไกล ก็ไม่เชิงหนาวหรอกแต่มันเย็นๆกลางคืนเย็นๆมาลากมาจนถึงต้นมีนา มีรู้สึกหนาวๆอยู่ตลอดได้ห่มผ้าตลอด วันนี้ลากมาถึง ปลายมีนาแล้วก็หมดแล้วครับนี่ มีแต่จะเข้าเขตร้อน เขตร้อนก็อาศัยมีฝนมา โปรย เป็นที่เป็นแหล่งบ้างแต่พอมีฝนมากันของแถมมาด้วยก็คือลม นั่นแหละเรียกว่าพายุฤดูร้อน <coughs> ใครประสบเหตุเพศภัยหนักเบาคนก็ แล้วแต่ ของใครของเรามันไม่มีสามารถที่จะเลือกได้ เพราะการเป็นอยู่การไปการมาการ ประกอบ กิจการงานของทุกคนมัน เป็นไปตามจังหวะชีวิต อย่างที่เป็นข่าวมา ที่น่าสลดใจอยู่เรื่อยๆนะที่เป็นข่าว อย่างปีก่อนนี่ ที่304มีเหตุการณ์หนึ่งรถทัวร์ พาไป เทกระจาดอยู่ที่304ที่เขา ทาง น้ำเขียว พ่อแม่ก็ส่งลูกเต้าขึ้นรถไป ชมนิทรรศการ ไปทัศนาการที่ <coughs> ภาคตะวันออก ลูกอีสานมันก็เห็นทะเล เราไป ทัศนาการกัน จัดทัศนาจรไปเพื่อการนิทรรศการของครูอาจารย์นั่นแหละไปประสบเหตุอย่างนั้นพอ ส่งลูกขึ้นรถ ก็ยังไม่ถึงไหน ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็โทรกลับมาว่าประสบเหตุอย่างนั้นนั่นน่ะ หัวอกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นไงนะ เหตุการณ์ก็แต่ละอย่างแต่ละอย่าง ประสบพบเห็นเรื่องราวเรื่องที่ว่าเล่ามาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนิดเดียวเอง แต่เรื่องส่วนใหญ่นั้นมีอยู่มาก เรื่องประสบพบเห็นพอใจไม่พอใจดีใจเสียใจ นั่นเป็นเรื่องประจำโลก <coughs> โลกนี้เขาออกแบบมาอย่างนั้นทำให้สัตว์โลกตื่นกลัว ทำให้สัตว์โลกมี แรงกระตุ้นพอที่จะกระตุ้นเตือนจิตใจของสัตว์โลกคือมนุษย์โลก สัตว์โลกอย่างอื่นเขาก็ไม่มีอะไรพอที่จะมากระตุ้นเตือนได้เพราะมันหยาบเกินไปมนุษย์โลกนี้ สัตว์ประเภทหนึ่งก็คือสัตว์มนุษย์ ถ้าว่ามนุษย์แปลว่าผู้ประเสริฐ ไม่ใช่ว่า แขนสองขาสองหัวหนึ่งนี้จะประเสริฐอันนี้ก็ไม่ใช่ของที่ประเสริฐเพราะเป็นแค่ธาตุ ดินน้ำลมไฟเหมือนกันกับสัตว์ทั่วไป หมูหมากาไก่เขาก็มีดินน้ำลมไฟเพราะฉะนั้นเขาไม่ประเสริฐแต่ที่ว่าสัตว์มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐประเสริฐเพราะมีคำว่าจิตใจพอที่จะพัฒนาการ จิตใจของมนุษย์นี้เป็นจิตใจที่สูงส่งขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วจากนั้นมาต่อยอด ท่านว่าต่อยอดจาก นิทรรศการ ทัศนาการก็คือ เห็นเรื่องราวที่เขาเล่าเป็น ฉากชีวิตแต่ละอย่างแต่ละอย่างเอามาเป็นบทเรียน เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะกระตุ้นเตือนจิตใจไม่ให้ประมาท ทำให้จิตใจฮึกเหิมในทางความชำระชะล้างสิ่งที่เป็นของลากมาจูงมาพาให้เรามาเกิด สิ่งเหล่านั้นพาให้เรามาเกิดก็คืออะไรก็คือความรักความชังความโลภความโกรธความยินดีส่วนนั้นไม่ยินดีส่วนนี้ ทั้งนั้นความเป็นจริงของโลกมันมีให้ทุกส่วนก็คือโลกธรรมธรรมประจำโลกก็คือ ส่วนหนึ่ง ก็บอกชัดเจนมากส่วนหนึ่งเป็นอิทธารมอีกส่วนหนึ่งเป็นอธิธารม ลาภยศสรรเสริญสุขส่วนนี้สัตว์โลกทั้งหลายชอบไม่มีสัตว์หน้าไหนไม่ชอบ ในขณะเดียวกันมุมกลับกันเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาหรือทุกข์ก็ไม่มีใครชอบอีกเหมือนกัน เป็น มาประจำของโลกอันนี้มันมีให้แค่นี้ เรามายังโลกนี้ได้ของแถมมาด้วยคือออปชั่นติดมายัง ผู้ที่เกิดก็คือ แก่เจ็บแล้วก็ตาย ติดมาด้วยกันมันไม่มีใครสามารถที่จะหลีกลี่หนีพ้น ได้มาแล้วมาประสบพบเห็นเรื่องอะไรไม่พ้นเรื่องอยู่ประจำโลกก็คือลาภยศสรรเสริญสุข เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ก็มีอยู่แค่นั้นท่านว่า เป็นโลกธรรมธรรมประจำโลกเป็นอาการของโลกที่มีให้สัตว์โลก สัตว์โลกในที่นี้หมายถึงพวกเรา พอมาประสบพบเห็นเรื่องเหล่านี้ก็ต้องทำใจเพราะองค์ท่านสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องการ ตกแต่งจิตใจ การปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติจิตปฏิบัติใจโดยที่ว่าอาศัยกายวาจาเป็นเครื่อง นำพาให้เห็นจิตเห็นใจเพราะลำพังจิตใจเราจะไม่เห็นเพราะลึกลับซับซ้อนเกินไป ต้องสาวไปจาก กิริยาของมันก็คือกายวาจา เวลาเราจะพูด ด้วยปิยวาจาหรือพูดด้วย ความ หยาบ จะพูดคำหยาบหรือจะพูดความละเอียด พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ก็พูดได้ จะพูดโกหกพกลมอย่างไรก็ได้จะพูดคำหยาบก็ได้จะพูด ส่อเสียดอย่างไรก็ได้มันอยู่ที่ ปากไหมล่ะ มันไม่อยู่ที่ปากนะมันอยู่ที่จิตที่ใจ จิตใจเป็นนายของปากจิตใจเป็นนายของสิ่งเหล่านี้เพราะตัวการก็คือจิตคือใจคือมโนธาตุแต่เหนือกว่านั้น เหนือกว่าจิตกว่าใจอีกก็คืออะไร นั่นแหละจิตใจของเราท่านทั้งหลายมันไม่เป็นอิสระไม่เป็นธรรมมันเป็นธาตุอาการหนึ่งที่ลึกลับซับซ้อนยิ่งกว่า นั่นทำไม ทุกคนทำไมไม่เหมือนกัน เพราะสิ่งที่ไม่เหมือนก็คือตัวนั้นแหละตัวการตัวนั้นแหละอยู่ภายในชักใหญ่อยู่เบื้องหลัง เหมือนหนังตะโมไทยหนังตะลุงนั่นแหละ เขาเสียไว้ต้นกล้วยมันไม่ได้ขยับไปไหนหรอกหนังตะลุงนั่นแหละ เขาเสียไว้ก็อยู่นั่นแหละนี่ไปไหนเวลามันขยับ ไปเห็นไปไหนมีคนไปเชิด มีคนไปเชิดไปชักทำให้มันขยับไปเยื่อนได้นะหนังตะลุง นี่ของที่ไม่มีจิตไม่มีใจไม่มีอะไรแต่มันขยับได้เพราะอะไรเพราะมีคนไปชักไปเชิดมัน นี่เหมือนกันละธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาประกอบเป็นเราเป็นเขาอยู่เวลานี้ มีตัวมาเชิดตัวชักก็คือจิตคือใจคือมโนธาตุเหนือกว่าสิ่งอื่นใดคือจิตคือใจเหนือกว่าจิตใจของเราก็คือกิเลส เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอำนาจเรื่องอำนาจอยู่เวลานี้ก็คือกิเลสพาเราโลภพาเราโกรธพาเรารักพาเราชัง รู้ไหมล่ะอันนั้นดีอันนี้ดีก็พอรู้แต่ทำไมไม่สามารถที่จะต่อต้านได้เพราะมันเหนือกว่าเรา เราไปเห็นวัตถุสิ่งของทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่ถ้าเราไม่ พอตัวเราไม่เอาหรอก เพราะสิ่งเหล่านั้นเราก็มีอยู่เต็มบ้านเต็มช่องอยู่เราไม่จำเป็นเราไม่เอา บางคนเขาเอาเพราะอะไรเพราะเขายังไม่มีเห็นไหมมันต่างระดับกันแล้ว พอไปเจอ วัตถุอีกบางอย่างทนไม่ได้แล้วทีนี้ลัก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 มองน้ำซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวามีใครเห็นไหมที่จริงเจ้าของเห็นเจ้าของอยู่อากัปกิริยาที่มันกระเพื่อมขึ้นตอนนั้นก็คืออยากจะได้แล้ว อยากจะเอามาเป็นของเจ้าของแล้วที่จริงไม่มีสิทธิ์ กฎหมายก็ตราไว้ว่าไม่มีสิทธิ์ กฎของศีลของธรรมก็บอกว่ามาแต่ไหนแต่ไรของของเขาคือของของเขา อย่าล่วงละเมิดอย่าล่วงเกินเอาของของเขาแค่ขยับแค่หยิบแค่นั้นแหละกลายเป็นพิษเป็นภัยขึ้นมาทันที ตอนมองเห็นอยู่ไม่เป็นไรเป็นก็เป็นที่จิตเราก็เพื่อมคืออยากได้ มองซ้ายมองขวาน่ะคือกลัวคนมาเห็นนั่นเห็นไหมธรรมชาติของคนมันมีธรรมชาติลึกๆลึกลับซับซ้อนอยู่คนภายในก็คืออะไรหิริธรรมโอตตัปปธรรม ความละอายแก่ใจ คนอย่างเราเหรอจะไปเอาของอย่างนั้นของคนอื่นนั่นจะไปเอาได้อย่างไร ดูการแต่งเนื้อแต่งตัวของเราดูการกิริยาการของเราเราเหนือกว่าของเหล่านั้นที่จริง ทำไมเราต้องไปเกลือกลวกพัวพันกับของสมมอย่างนั้นคือของคนอื่น กิริยาการของการขโมยเป็นของสัตว์เดรัจฉานเขา ถ้าเราลดตัวลงไปทำอย่างนั้นเราต่ำกว่าสัตว์เพราะอะไรล่ะเพราะเราพอรู้ เพราะอะไรล่ะเพราะได้ยินได้ฟัง ขัดเกลามามากแล้วได้ยินได้ฟังมามากแล้วเรื่องขยับขับเคลื่อนของทรัพย์สมบัติของคนอื่น หยิบฉวยทรัพย์สมบัติของคนอื่นด้วยกิริยาการนี่ว่า จะเอามาเป็นของตัวเองคือการลักการขโมยนั่นแหละ คือทรัพย์เจ้าทรัพย์เขาไม่เห็นคือลักขโมยถ้าเจ้าทรัพย์เขาเห็นเป็นการแย่ง เป็นการปล้นสะดมเป็นการเจ้าทรัพย์เขาหวงเขาห่วงเขามาแย่งกับการเกิดตีรันฟันแทงฆ่าแกงกันขึ้นมา นั่นแหละหนักเข้าไปอีกหนักเข้าไปอีกถ้ายังทำได้อยู่แสดงว่าเรามันหยาบ แค่ลักขโมยมันก็ระดับหนึ่งเขาห่วงเขาห่วงอยู่ไปเอาล่วงละเมิดล่วงเกินเขา ต่อรองด้วยศัสตราวุธด้วยกำลังนั่นเลยว่าเรียกว่าหนักเข้าหนักเข้าหนักข้อเข้าไปเรื่อยเนี่ยผลที่ได้รับก็คืออะไร ผลจากโทสานุโทษผลจากความละโมบโลภมากมันจะเป็นผลทำให้เจ้าของตกนรกหมกไหม ก็คือรู้อยู่แก่ใจว่าด้วยคำว่าอิริธรรมหิริธรรมโอตตัปปธรรมมันเตือนเจ้าของอยู่ว่าเจ้าของเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพเจ้าของมีสภาพมีฐานะยิ่งกว่านั้นเอาเราลดตัวลงไปทำอย่างนั้นแสดงว่าเราต่ำกว่าความ ต่ำกว่าจุด ที่มัน พาเราเป็นมนุษย์ก็คืออะไรคือหิริธรรม ถ้าเราล่วงเกินจุดนั้นปั๊บเรา หน้าด้านแล้วครับนี่ เราไม่เกรงกลัวต่อบาปทุจริตแล้วมีหิริมีโอตตัปปะยังเป็นมนุษย์อยู่ ยับยั้งชั่งใจคิดแล้วคิดอีกนับ1 ถึง 10เอาไม่เอาดีกว่าเพราะอะไรเพราะถ้าหยิบฉวยเอาแล้ว1ผิดกฎหมาย2ผิดหลักศีลธรรม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านไม่พาทำเนี่ยทำทำไม นั่นแหละมันจะมีกระตุ้นเตือนขึ้นมาเรียกว่าความไม่ประมาท เพราะประมาทเป็นไงล่ะไม่มีใครเห็นหรอกไม่เป็นไรหรอกทั้งที่ของเห็นอยู่ ลุกลี้ลุกลนอยู่ตอนนั้นพันนั้นขนาดนั้นยังไม่รู้ตัวว่ามีคนเห็นใครจะมาเห็นยิ่งกว่าเราเห็น นั่นแหละลักษณะของสิ่งที่เราประสบพบเห็นเหล่านี้ล่ะเป็นเครื่องเอามาเตือนกระตุ้นเตือนจิตใจของเจ้าของให้เกิดความ กลับเข้ามาสู่ความเป็นคุณภาพคือมนุษยสมบัติ จากนั้นมาเราได้ ทรัพย์สมบัติอันยิ่งขึ้นไปกว่านั้นคือ อริยสมบัติ เพราะเราพัฒนาการจิตใจของเราสูงขึ้นสูงขึ้นจากโลกียทรัพย์โลกียทรัพย์ทั่วไป กลายเป็นได้ถึงขั้นคำว่าอริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐ ประเสริฐเพราะอะไรล่ะเพราะเราเหนือกว่าสิ่งเหล่านั้นเราไม่เอาเรายัง นอกจากไม่เอาแล้วเรายังมายกทำบุญทำทานตามกาลตามสมัยตามโอกาส นั่นเห็นไหมล่ะมันเหนือกว่าสิ่งที่เราอยากจะได้นอกจากไม่ได้นอกจากไม่เอานอกจากไม่โลภแล้วยังเสียสละแบ่งปัน ทานจาคะเสียสละแบ่งปันเวลานี้เป็นกิริยาการของการต่อต้านขัดขืนสิ่งที่มันมีอำนาจเหนือเรืออำนาจเหนือกว่าเราก็คือมันพาเราโลภ มันสอนให้เราโลภสอนให้เราโกรธพาเราโลภพาเราโกรธหน้าอายจะตายไปเราไปทำกิริยาการอย่างนั้นนักปราชญ์บัณฑิตท่านตำหนิ เราเองไม่ใช่ เป็นผู้หลับไหลสลบสลายเหลือถ้าเราตื่นอยู่ก็ต้องดูเจ้าของว่า เจ้าของเป็นอย่างไรนั่นแหละตรวจตราดูเจ้าของอยู่ทุกขณะเจ้าของอยู่ในพัฒนาการวิวัฒนาการเดินไปสู่ความเป็นผู้สง่าผ่าเผยเจริญรุ่งเรือง นั่นแหละความเจริญความเสื่อมมันอยู่ตรงข้ามกันมันไม่อยู่ที่อื่นมันไม่อยู่ที่ต้นไม้ภูเขามันอยู่ที่จิตที่ใจของเราของเขา เขานั้นไม่มีปัญหาเพราะเขาคือเขาแต่เราเน่ะปัญหาอยู่ที่เรา หลับตื่นยืนเดินนั่งนอนอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการวิวัฒนาการพัฒนาการหรือจะ ล่มจิบหายล่มจมมันก็อยู่ที่เราจะฟิตขึ้นหรือจะจมลง นั่นลักษณะที่ว่าต้องเอาเครื่องเหล่านั้นมาตรวจตราดูจนกระทั่งกลายเป็นผู้มีความสำนึกสำเนียกมีสติ พอมีสติสำนึกอยู่ตลอดเวลาเราเป็นมนุษย์จากนั้นพัฒนาการความเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐยิ่งกว่ามนุษย์จากนั้น ก็คือเป็น เอา สิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็น ลักษณะของความดีทั้งหลายมาบรรจุไว้ที่เราการไปการมาการเดินการเหินถึงจะ ไม่แสดงอาการอะไรก็ยังสงบนิ่งน่าเคารพเลื่อมใสน่าดูชม นั่นแหละลักษณะของคำว่าบัณฑิตต่าง กับอันธพาลคือพาลชน พาลชนปุถุชนคนอีกฝั่งหนึ่งจะตื้อด้าน ไม่เอาอะไรไม่เอาเนี่ยขึ้นชื่อว่าคุณงามความดีแล้วจะไม่เอาเอาแต่สิ่งที่มันสอนให้เราเป็นก็คืออะไรคือเอารัดเอาเปรียบ ได้เปรียบแต่ที่จริงแล้วเจ้าของเสียเปรียบเพราะอะไรเพราะเจ้าของหมดค่าในความเป็นมนุษย์ คุณค่าของความเป็นมนุษย์เจ้าของหมดไปหมดไปจนกระทั่งกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานในร่างของคนกลายเป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารใครอยากเข้าใกล้ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ไม่มีใครอยากคบเพราะอะไรเพราะความประพฤติการปฏิเป็นอยู่ของเจ้าของจนกระทั่งกลายเป็นความไม่ถึงพร้อมเพราะถึงไม่เป็นความเป็นเอง งั้นสิ่งที่เราเป็นบัณฑิตเราพัฒนาการจนกระทั่งกลายเป็นบัณฑิตชนบัณฑิตชนอยู่ที่ความ องอาจกล้าหาญอยู่ด้วยความสง่าผ่าเผยอยู่ด้วยความ มีความมุ่งมั่นที่จะทุ่มเทในการประพฤติปฏิบัติในการบำเพ็ญ จากนั้นก็อยู่ ด้วยความมีสาระก็คืออะไรคือความมีสติกำกับจิตสำทับจิตใจของเรามีคำบริกรรมอยู่ตลอดเวลา ดูลมหายใจเข้าและออกนะชีวิตของเราไม่ได้ยืดยาวยืนยาวมาถึงนั้นถึงนี้จากนั้นไปนั้นที่จริงชีวิตของเรามาจากปลายจมูกถึงท้อง จากท้องมาปลายจมูกลมสูดหายใจลมหายใจเข้าไปฟอดแฟดฟอดแฟดเพื่ออะไรเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป สูดลมหายใจเข้าไปเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเพราะมันขาดธรรมชาติหนึ่งก็คือออกซิเจนเราสูดหายใจเข้าไปคือสูดออกซิเจนเข้าไปมันก็กระจายไปทั่วร่างกายทันที ทั่วตัวทำกระจายไปคืออะไรนะคือปอดมันสูบฉีดมันเอามาฟอกเลือดเลือดที่เลี้ยงหล่อเลี้ยงร่างกายของเราเน่ะมันทำงานปั๊บมันก็กลับมาเศร้าหมองดำ หมดคุณภาพ มารับการบำบัดตรงที่ว่าระบบร่างกายของเรามันทำรีไซเคิลใหม่บำบัดใหม่เลือดที่เสียมาเพราะ เอาไปทำงานมันเสียมาปั๊บเอามาบำบัดพอบอกบำบัดตัวบำบัดก็คืออะไรคือออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปนั่นแหละ ถ้าเราหายใจเข้าไปถ้าไม่มีออกซิเจนมันจะได้อะไรเป็นพลังงานมันได้ออกซิเจนไปฟอกเลือดฟอกโลหิต พอผ่านระบบฟอกปั๊บกลายเป็นเลือดใหม่กลายเป็นเลือดสดกลายเป็นเลือดแดงๆขึ้นมาพอเหมาะพอดีเพราะมีสารอาหารก็คือ ในสารอาหารเราผ่านไปเลี้ยงระบบร่างกายอีก หมุนเวียนเปลี่ยนกันอยู่ในทั้งวันทั้งคืนไม่มีหลับมีตื่นตลอดกาลนานก็คือการทำงานของ ระบบร่างกายของเราของเขาเหมือนกันหมด เมื่อนั้นก็เป็นเอกเทศของมันแต่มันทำงานก็เป็นเรื่องของมันแต่เราจะทำงานของเราคืออะไรคือการตั้งสติ สำนึกดูลมหายใจลมหายใจเข้าออกเข้าออกดูลมหายใจเข้าแล้วออกนั่นแหละชีวิตของเรามีแค่นั้น ถ้าไปปราดคือปราศจากลมแล้วเราก็ไม่ต่างอะไรจากขอนไม้ขอนฟืนพอที่จะเอาไปเผาไปฝังพร้อมที่จะถูกเผาถูกฝัง นี่ละทั้งว่ากลิ่นขลังไม่ ประดุจดังขอนไม้ขอนฟืนไม่ต่างอะไรกันเลยถ้าไม่มี จิตมีใจ ถ้าที่จิตใจอยู่ได้เพราะอะไรเพราะมีลมเข้าลมออกนั่นแหละนั่นถึงว่าคุณและค่าคุณสมบัติ ของมนุษย์ของเรามีอยู่ที่ลม ดูลมตรวจตราดูลมจนกระทั่งกลายเป็น ความถึงพร้อมพอความถึงพร้อมแล้วจิตใจเริ่มฟูขึ้นฟูขึ้นจิตใจเริ่ม สง่าผ่าเผยองอาจกล้าหาญกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเสียสละกล้าที่จะทำดี กล้าที่จะทำความดีจึงถึงดีเลิศเนี่ยไม่แหละมันกล้าเพราะอะไรเพราะเห็นผลเห็นผลในทางปฏิบัติ เห็นผลแล้วเราจะกลายเป็นความอาถรรพ์ร่าเริงทางคนทำความดีไม่กลัว ไม่กลัวเพราะอะไรเพราะเห็นผลมาแล้ว เห็นผลมาแล้วนี่คล้อยตามเรื่องของกิเลสความโลภความโกรธความรักความชังมันมีแต่ผลที่ไม่พึงปรารถนาแต่ก็ได้มาแล้วซึ่งเป็นผลเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้มาด้วยความบังเอิญมาจากสิ่งที่เราหยิบยื่นให้เจ้าของเอง ก็คือกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นกรรมเก่ากรรมใหม่กรรมสลับซับซ้อนอยู่ภายในหมุนเวียนเปลี่ยนมาทำให้เสวยผลกรรมอยู่เวลานี้เรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเราเป็นไปอำนาจอยู่ภายใต้ว่าของกฎเกณฑ์อย่างนี้ก็คือกรรมนิยม เป็นเรื่องของกรรมกรรมให้ เป็นกรรมนิยมเป็นเรื่องของสายทางของเหตุและปัจจัย เพราะฉะนั้นเราต้องการความสุขความสุขความดีงามความเจริญรุ่งเรืองเราต้องสร้างเหตุแห่งสุขก็คืออะไรคือสัมมาปฏิบัติ มีสัมมาปฏิบัติทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจจิตใจของเราจะเป็นอิสระเป็นไทยไม่เป็นทาสอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งไม่อยู่อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นทาสของพระรัตนตรัยเท่านั้นพระรัตนตรัยสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องคุณงามความดีเอาความดีมาบำเพ็ญมาประพฤติมาปฏิบัติจนทั้งกลายเป็นความดีเลิศ นั่นแหละลักษณะของผู้บำเพ็ญผู้ปฏิบัติอย่างมนุษย์เราทำได้ทำได้เพราะอะไรเพราะพระองค์ท่านพาทำ พระองค์ท่านก็เป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ยลูกพระราชาถึงพระองค์ท่านจะเลิศเลอขึ้นมาขนาดไหนก็เป็นเรื่องของพระองค์ท่านเราก็พอเหมาะพอดีที่จะตามเสด็จพระองค์ท่านไปพระองค์ท่านสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องกายวาจาใจทำคุณงามความดี นั่นแหละเป็นจะศีลเป็นจะธรรมสอนเรื่องความเป็นอยู่เป็นไปเพื่ออะไรล่ะเพื่อแนวทางที่ดีของจิตของใจจิตใจจะได้ไปเสวยผลไปสู่สัมปรายภพที่ดีงามเรียกว่าสุคติเป็นที่หมายหมายว่าสุคติสุขโตเพราะอะไรเพราะเราต้องการสุคติ อยู่ก็สุคติไปก็สุขโตเพราะอะไรล่ะเพราะการบำเพ็ญการประพฤติการปฏิบัติไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีข้าศึกศัตรู มีแต่เจ้าของเป็นข้าศึกศัตรูเจ้าของก็คืออะไรคือความโลภความพิตนี มันโลภมันตีคู่กันมาระหว่างความโลภความขี้ตนีมาพร้อมเพียงกัน นอกจากไม่ให้ใครแล้วยังมีแต่ความขี้ตนีดูทรัพย์ แล้วก็หวงทรัพย์ห่วงทรัพย์กลายเป็นห่วงโซ่มัดพันธนาการเจ้าของให้จมอยู่ทั่ว กาลนาน นั่นแหละทำอย่างไรเจ้าของจะเป็นอิสระหลุดขึ้นมาจากความยึดมั่นถือขลังของเราเหล่านั้นก็คือความรู้ความฉลาดก่อนที่มันจะรู้ก่อนที่มันฉลาดก็อาศัยผ่านความโง่นี่แหละไป เหยียบย่ำไปโดยจิ๊กซอว์แต่ละตัวแต่ละตัวจนทั้งถึงฝั่งพอขึ้นฝั่งแล้วก็เป็นการสมบูรณ์โดยการประพฤติปฏิบัติประพฤติปฏิบัติที่ถึงพร้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์เพราะอะไรเพราะกิจการงานที่เรากระทำนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นั่นแหละงานของธรรมงานทางธรรมมันมีวันสิ้นสุดยุติไม่เหมือนงานทางโลกงานทางโลกกี่ศาสตร์กี่ศาสตร์ไม่ทางยุติ หาข้อสิ้นสุดยุติไม่ได้เพราะงานของโลกกระจายไปทั่วโลกมีติ่งมีแตกเป็นติ่งก้านสาขามากมาย ไม่เหมือนงานทางธรรมงานทางธรรมนี่อยู่จบเป็นอย่างเช่นพระองค์ท่านพาอยู่จบจบเพราะของการบำเพ็ญก็คือวุสิตัง วุสิตังพรหมจริยังกตังกนันยังนาปรังตติยาติปชานาติติพระองค์ท่านเอามาอุทานขึ้นมางานสำเร็จแล้วลุล่วงไปหมดแล้ว พระองค์ท่านก็เข้าสู่นิพพานไม่มีการมาวกวนเวียนว่ายแต่เกิดขึ้นมาอีกเพราะ ขณะที่มันยังโง่อยู่มันก็สำรอกออกมาทำออกมาเป็นกิริยาการก็คือภพชาติ พอผลสุดท้ายความเจริญรุ่งเรืองความฉลาดความสง่าผ่าเผยมาเป็นดวงทั้งดวงจิตทั้งดวงกลายเป็นธรรมทั้งแท่งแล้วจะอะไรมาเสื่อมมาสิ้นจะอะไรมาเสื่อมมาสูญจะอะไรมา พัวพันให้พระองค์ท่านเสื่อมแล้วจิตใจดวงนั้นไม่เคยเสื่อมพระทัยดวงนั้นไม่เคยเสื่อมไม่เคยลดลาวาสของความดีงาม นั่นจึงความทั้งถึงความดีเลิศนะเรียกว่าศาสดาเอกศาสดาเอกก็ต้องที่ว่าได้มาโดย การกระทำอุปโลกของใครไม่ได้มีใครอุปโลกพระองค์ท่านได้มาโดยความชอบธรรมก็คือสัมมาปฏิบัติผ่านจากการปฏิบัติแล้วเราจะกลายเป็นความถึงพร้อมพอถึงพร้อมเรียกถึงสิ้นสุดยุติเรียกว่าวิมุตติหลุดพ้นพ้นไปจากความเกิดเรียกว่าวุสิตังพรหมจริยังกตังครณยังนาปรังทัตตายติปชานาติติ กิจการที่จะทำยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วงานสำคัญที่สุดก็คืองานรื้อภพของชาติสร้างขวากสร้างขัดตัดขวากตัดหนามทำลายขวากหนามออกจากพระทัยของพระองค์ท่านเองกลายเป็นธรรมทั้งแท่งธรรมทั้งดวง เรียกว่าสัมมาปฏิบัติที่พระองค์ท่านบำเพ็ญพระองค์ท่านปฏิบัติจากนั้นก็เอามาสอนพวกเราเรียกว่าสาวกสาวิกาผู้สดับตรับฟังเอาเรื่องที่พระองค์ท่านสอน มาบำเพ็ญมาปฏิบัติจนทั้งรู้จริงเห็นจริงตามความเป็นจริงสิ่งที่เจ้าของหลงนั่นแหละ รู้ในสิ่งที่เจ้าของหลงนั่นแหละเบื้องต้นจะหลงอะไรมันหลงอะไรทุกวันนี้พวกเราหลงอะไร ก็หลงโลกหลงธาตุหลงขันธ์นั่นแหละรู้ก็รู้เรื่องโลกรู้เรื่องธาตุรู้เรื่องขันธ์รู้เรื่องความเป็นจริงที่เราอาศัยอยู่เวลานี้แหละก็คือความจริงมันบ่งบอกว่ากรรมและผลของกรรมเท่านั้นที่รักษามัน เราเป็นผู้เสวยผลมาอยู่ภายใต้อำนาจของว่ากรรม การไม่ได้ยมมันจะลาก ให้เราไปถึงไหนมันจะให้โอกาสเราไปถึงไหนถ้าเราประมาทเนี่ยก็เพลิงพลาดเพลินไปเรื่อยคิดว่าจะนั้นที่เราจะนี้คิดว่าจะมีเวลาแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนพฤติกรรมเจ้าของไม่เป็นไรหรอกไอ้ครั้งหน้าอีกคราวหน้าอีกคราวหน้าอีกคราวหน้าพอผลสุดท้ายคราวหน้าไม่ให้โอกาสเพราะความสิ้นสุดยุติของความเกิดคือความตาย พอความตายมาเยือนแค่นั้นหมดโอกาสนั่นแหละพอลมไม่ปราดลมไปปราดแล้วหมดโอกาสเพราะเหมือนประดุจดังขอนไม้ขอนฟืนไม่มีอะไรแล้ว นั่นแหละก็คือรวมคะแนนจะได้จะเสียกำไรขาดทุนก็ตรงนั้น เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะรวมคะแนนก่อนที่จะเข้าตะแลงแกงก่อนที่จะตายต้องรีบเร่งขนขวายตักตวงเอาสมบัติคุณสมบัติให้ยิ่งขึ้นไปยิ่งกว่านั้นเพราะไม่ได้แบกได้หามไม่ได้ยึดได้ถือ สมบัติที่ว่ามานี้ไม่ได้แบกหามยึดถือนั่นแหละ ไม่ได้ไปแบกไม่หามนะสมบัติภายในสมบัติภายในคืออริยทรัพย์ทรัพย์สมบัติอันประเสริฐนี้ไม่ได้แบกได้หามอยู่กับจิตกับใจ พร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะดูแลจิตใจจิตใจจะอาภัพอับเฉาสมองคุณตัวนี้ตัวนี้โดดพึ่งเข้ามาเลยถ้าเป็นสัตว์เป็นบุคคลถ้าเป็นวัตถุ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่วัตถุมันเป็นเรื่องนามธรรมละเอียดละออมากจิตตังนันตาสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้สุขในขนาดนั้นล่ะ นำสุขมาให้เพราะอะไรล่ะเพราะความสุขมีอยู่ประจำโลกก็เป็นสุขแบบสุขสุขดิบๆแต่สุขแบบธรรมนั้นเป็นสุขอันยิ่งสุขอันประเสริฐ นั่นเรียกว่าสุขอันประเสริฐเรียกว่า ปรมังปรมัง ปรมังสุขขัง ถึงขั้นปรมัตถะปรมัตถะปรมังสุขอันประเสริฐสุขอันยิ่งอันเกิดจากอะไรเกิดจากการตัดรอนบั่นทอนจนกระทั่งหมดเชื้อ พอหมดเชื้อสิ้นเชื้อแล้วมีอะไรคุกเคล้าหมดฤทธิ์มันไม่มีฤทธิ์พอที่จะพาเราไปเกิดไปตายได้อีก นั่นแหละอยู่จบพรหมจรรย์อยู่จบอย่างนั้นไม่ไปเกิดไม่ไปตายไม่ไปวกวนเวียนว่ายแต่เกิดไม่ไปแย่งอะไรกับใครได้อีกแล้วเพราะพระทัยบริสุทธิ์และจิตใจสมบูรณ์ละ นั่นลักษณะเรียกว่าสัมมาปฏิบัติเกิดจากการปฏิบัติไปจากการสดับตรับฟังการได้ยินได้ฟัง เอาสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาประพฤติมาปฏิบัติมาบำเพ็ญด้วยกิริยาการที่ว่ายืนเดินนั่งนอนนั่นแหละบำเพ็ญไปทั้งกายถึงหลับพอหลับตื่นขึ้นมาก็บำเพ็ญต่อจนกระทั่งกลายเป็น ฐานรองรับสมบัติและมหาสมบัติที่จะเกิดขึ้นกับเรานั่นแหละ
หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้